เมื่อวันที่28พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณสลานพัฒนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการรวมกับนายสุภชีพนะะในคันนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยจัดงานถแถลงข่าวเึื่องในวันคนพิการสากลประจำปี2565 ภายใต้แนวคิดนะคะปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวลพลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้แล้วก็เป็นธรรมโดยได้แขกรับเชิญคนพิเศษนะคะอย่างสาวไฟ้เท้าแต่งหน้าบิวตี้บ็อกเกอร์ชื่อดังแล้วก็คนพิการต้นแบบเข้าร่วมง,งานหนห้องประชุมนะคะชั้น3อัอาคาร60ปีบ้าลราชวิถีกรุงเทพม,มหานครคือการจัดงานบนยขวันนี้นะคะก็อยากจะเผยแพร่ ให้ทุกคนนะคะทราบถึงเรื่องการจัดงานบรรพุิการสากลประจําปี2565ซึ่งงานบรรพุิการสากลเนี่ยจริงๆเราจัดเป็นประจําทุกปีเพราะเป็นกิจกรรมที่ทาง UN นะคะให้ประเทศสมาชิกร้อยกว่า90ประเทศเนี่ยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ,ะสร้างความเข้าใจให้กับสังคม เพราะเรื่องของคนพิการเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะ,ะช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาเนี่ยในทิศทางที่ไม่ไม่ตรงกับความต้องการของเขาซึ่งแต่ละปีก็จะมีทีมงานนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยทีมงานก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปฏิรูปสู่การพัฒนานะคะ,ะเป็นเรื่องของพลังนวัตกรรมที่สู่โลกที่เข้าถึงได้แล้วก็เป็นธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดในปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมความเท่าเทียมแล้วก็นวัตกรรม มันจึงไปออกในรูปของควาว่า E q u a l ซึ่งเป็นทั้งเรื่องของการเสริมการเติมการสร้างนะคะใหะ้เกิดพลังในการที่จะพัฒนาศักยาภาพของคนพิการให้คนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียมกับคนที่ไม่พิการะคะ่ะที่ไปที่มาก็อย่างที่บอกนะคะว่า UN เขาก็ได้ให้ตีมเรามาแหละแล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยทั่วโลกเขาก็จะจัดก,ก็จะดูว่าแต่ละปีเนี่ย ในโลกมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาหรือเป็นโลกเป็นอะไรที่เราจะต้องส่งเสริมให้กับคนพิการซึ่งเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของไอทีเนี่ยก็จะเป็นประเด็นหลักในของปีนี้แล้วมันก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาลของเราซึ่งอยากจะให้เป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งมันก็มีมาตรการมีกฎร,ร,ระเบียบอะไรขึ้นมาเยอะในเกียเก่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมถึงโลกมันไม่ได้หยุดอยู่แค่สิ่งที่เป็นปัจจุบันตอนนี้นวัตกรรมมันก้าวล้ำไปเยอะมากเลย มันมีทั้งนวัตกรรมที่เป็นรูปแบบของ i อเป็นเรื่อง AI เป็นอะไรพวกนี้ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คิดว่าคนพิการไม่สามารถที่จะทําได้อาจจะมีข้อจํากัดสําหรับคนพิการแต่เราจะนําคนพิการออกมาให้ท่านเห็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราให้โอกาสกับคนพิการคนพิการสามารถทําได้นะคะแล้วก็ทําได้ดีด้วยก็ยุทธศาสตร์ของชาติใปี2566ถึง2570ก็จะ มีเรื่องใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ซึ่งของของของกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็มียุทธศาสตร์ที่จะเสริมพลังให้กับคนพิการเราก็ใช้คําว่าอีข้อเหมือนกันค่ะอีควออีก็คือ,อ empowerment เราก็อยากจะเสริมพลังให้กับคนพิการซึ่งเขามีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสเราก็จะมาเสริมให้เขาหรือว่าตัว Q ก็คือ quality of life คุณภาพชีวิตของคนพิการซึ่งจริงๆแล้วคนพิการไทยเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิสวัสดิการตามมาตรา20ที่กําหนดไว้ในกฎหมายแต่หลายๆท่านก็ยังไม่รู้ไม่ว่าทําไมคนพิการจะต้องไปจดทะเบียนคนพิการทําไมเราจะต้องเอาคนพิการออกมานอกบ้านแต่จริงๆแล้วการที่เอาคนพิการออกมานอกบ้านมาจดทะเบียนเนี่ยมันจะทําให้เขาได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับโอกาสที่จะมาอยู่ในสังคมเป็นการเปิดโอกาสให้สังคมได้รับรู้นะคะทำให้คุณภาพชีวิตเขาจะได้ปรับ เหมือนกับน้องฝ้ายบอกน้องฝ้ายเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนกับคนไม่พิการแต่ว่าพอมีโอกาสมาเรียนกับคนไม่พิการในช่วงมัธยมกับช่วงปริญญาทําให้น้องฝ้ายเนี่ยมีความกล้าแล้วก็มีความออมีความที่จะทําสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนที่ไม่พิการด้วยแล้วเพื่อนที่ไม่พิการก็จะได้เรียนรู้จากน้องฝ้ายด้วยว่า hey, นเฮ้ยคนอย่างน้องฝ้ายตัวอย่างนะคะ ขนาดน,นี้เนี่ยน้องฝ้ายยังทําทุกสิ่งทุกอย่างได้เราก็อยากจะให้เขาได้รู้ถึงความสามารถของคนพิการรืยเพราะฉะนั้นตัว U คือ understanding เนี่ยเป็นตัวที่สําคัญที่เราอยากจะบอกกล่าวให้กับคนทุกคนในสังคมเลยได้เข้าใจว่าคนพิการไม่ใช่ว่าเป็นคนที่คือทางท่านสุภะชีพเคยบอกเล้ว่าไม่ใช่เป็นคนที่ทําอะไรไม่ได้เป็นคนที่อยู่เฉยๆนะเป็นคนที่สมัยก่อน,อนรอเราก็จะแบบคนพิการคือเราจะต้องเก็บเอาไว้ในบ้านออกมาข้างนอกบ้านไม่ได้หรอก จะทําให้คนเขาลาบากแต่จริงๆไม่ใช่ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทําให้เขาโดยเฉพาะยิ่งตัวเองคือ accessibility มันไม่ได้ทาให้เฉพาะคนพินการแต่ทําให้กับคนทุกคนในสังคมท่านอาจจะยังไม่คิดว่าไอ้ทางลาดตรงนี้ท่านไม่ได้ใช้ในวันนี้แต่ว่าวันหนึ่งที่ท่านหกลม้มท่านต้องใช้ไม้เท้าท่านเดินขึ้นบันไดไม่ได้ทางลาดก็จําเป็นสําหรับท่านลิฟต์ก็จําเป็นสําหรับท่านหรือไม่วันหนึ่งที่ท่านสูงอายุปไป ท่านก็จะความบกพร่องทางด้านร่างกายมันก็จะเสื่อมขอนลงท่านก็จะอาจจะต้องใช้เครื่องเครื่องช่วยฟังนะคะเหมือนคนหูหนวกตาท่านก็จะเลือนรางก็เหมือนกับคนตาบอดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราเตรียมตัวแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นสภาพแวดลอ้อมให้เหมาะสมกับคนทั้งมวลวันนั้นละคะ่ะทุกคนจะมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็การทํางานเราไม่สามารถจะทําแค่ตัวภาครัฐหรือภาคสมาคม หรือแม้แตั่คนพิการเองไนดะ้แต่เราต้องทําร่วมกับทุกภาคส่วนเอกชนประชาชนคนคนเดียวสองคนเราก็ต้องทํางานร่วมก,กันเพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้ถึงเรื่องของคนพิการแล้วก็จะได้มาเสริมพลังให้กับคนพิการได้มีโอกาสมาอยู่อย่างนี้ค่ะเหมือนน้องฝ้ายน้องฝ้ายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสใช่ไหมคะ <c oughs> ถ้าน้องฝ้ายไม่ได้รับโอกาสในการมาเรียนมาอ,ออกมาสู่โลกภายนอก <c oughs> น้องฝ้ายก็จะเป็นคนพิการที่อยู่กับบ้านแล้วก็ ไม่ได้มีไรายได้แต่วันนี้น้องฝ้ายมีไรายได้เราก็อยากจะให้คนพิการของเราเหมือนกันคะ่ะเราเสริมโอกาสให้เขาให้เขามีไรายได้มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะเพราะคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ดีใจค่ะดีใจแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากคะ่ะที่ได้มาร่วมางานนีน้ก็คือเป็นงานแถลงข่าวครั้งแรกของฝ้ายเลยเรารู้สึกว่าอย่างที่หลายๆคนบอกว่า คนพิการนะคะถูกปิดกั้นจากสังคมปกติมาตลอดเลยแต่ว่าพอมาถึงวันนี้อย่างตัวฝ้ายเองอะค่ะฝ้ายต้องบอกก่อนเลยว่าฝ้ายไม่ได้รับโอกาสจากสังคมมาก่อนฝ้ายใช้คําว่ายังไงเ,เปิดโอกาสตัวเองให้สังคมเปิดสปอตไลท์ให้สังคมที่แรกฝ้ายอยู่ในจุดที่มืดเลยค่ะเป็นคนพิการที่ไม่มีใครมองเห็นใช่ไหมคะแล้วพอเราเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ยก็เริ่มมีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย สังคมเนี่ยไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เราคิด mm hmm. คือหลายๆาคนชอบบอกว่า mm hmm. คนพิการอยู่ร่วมกับคนปกติไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ฝ้ายรู้สึกว่ามันอยู่ได้มันอยู่ได้มากๆแค่เราเรียนรู้กันละกัน mm hmm. แล้วก็คนทั่ว,วไปคนปกติก็อมองคนพิการเป็นคนเท่าเทียมอย่างฝ้ายเนี่ยฝ้ายคิดว่าฝ mm ้ายไม่ได้พิการค่ะฝ้ายคิดว่าเราเป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละแต่แค่ใช้อุปกรณ์เสริม mm hmm. คือทุกคนใช้ขาเดินฝ้ายใช้วิวแชร์เดิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดเป็นอย่างนั้นไปมันก็ทําให้เรารู้สึกไม่ขาดแล้วก็ไม่แตกต่างและอีกอย่างค่ะฝ้ายก็ไม่ได้เอาความพิการของตัวเองนะคะมามาหากินหรือว่ามาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยฝ้ายก็ใช้ความสามารถแล้วก็ความเฮฮาของฝ้ายให้ทุกคนได้รู้ว่าเร้ยเรานี่แหละเป็นเด็กปกติคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในสังคมได้เหมือนกันแล้ววันนี้ฝ้ายก็มาเป็นกระบอกเสียงให้ผู้พิการหลายๆท่านนะคะออก ออกมาจากกำแพงตรงนั้นถ้าลายกำแพงตวเอีกมาฝ้าเชื่อว่า,วามีคนพิการหลายๆท่านที่ยังไม่กล้ายังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านจุดจุดแบบเฮ้ยถ้าเราออกไปคนอื่นจะมองยังไงถ้าเราออกไปเราจะโดนโดนด่าโดนว่าอย่างไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ทุกคนหลังจากได,ได้ได้ได้มางานนี้แล้วอยากให้ทุกคนผ่านกำแพงแล้วก็อยากให้ก้าวผ่านจุดด้อยของตัวเองออกมาค่ะผมว่า เราก็ตั้งเป้าทุกปีนะครับเรียนเพื่อนน้องๆสื่อมวลชนอย่างนี้ผมว่า,าตีมานปีนี้ก็จะบอกว่าการปฏิรูปพอผมใช้คำว่าปฏิรูปผมต้องบอกว่าเป็นปฏิรูปอะไรนี้ครับวันนี้เราเรามีความมีความรู้สึกว่าถ้าปฏิรูปสังคมแบบผสมผสานเพื่อให้เราสามารถเป็นหุ้ส่วนของสังคมได้คนพิการก็ก็จะมีมี การดาเนินชีวิตด้วยวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคนพิการต้องในคาว่าปฏิรูปต้องไปดูด้วยว่าความพิการนั้นๆต้องการอะไรเช่นวันนี้เราจะปฏิรูปสังคมเพื่อพัฒนาให้คนทั้งมวลเท่าทีบอกคนทั้งมวลกับบรูรณาการมันก็อาจจะใช้ประสาทใกล้กันโดยใช้นวัตรกรรมสู่โลกที่เท่าเทียมวันนี้วันนี้ก็คือสิ่งที่อกสิ่งที่พวกเราต่าอสู้มาเรียนเรียนน้อง สือเป็นชนว่าจริงๆประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศล้าหลังหรือใช้กฎหมายม่ต้องปีสองห้าสามสี่จนถึงวันนี้เราเราก้าวสู่ทศวรรษที่4ก็คือกําลังขึ้นทศวรรษที่4เพราะเราใช้กฎหมายมา3 1ปีจากวันที่ผมพิการปีส0ูจนถึงวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับแต่แต่จะให้มันมันโดนคนที่ใช้เลยเนี่ยคงยากนั้นการปฏิรูปจะเห็นแล้วว่าพยายามปฏิรูปแล้วก็วันนี้เราใช้เทคโนโลยีหรือวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้สังคมเข้าใจพวกเราอย่างไร เรียนว่าจริงๆการต่อสู้หรือหาที่ยืนให้คนพิการเนี่ยผมผมเองนี่พิการนานมากใช้ชีวิตมาค่อนชีวิตหลังจะได้เป็นยาไปนึ่งที่มอรมรากกำแพงก็ทํางานอยู่ไม่กี่ปีก็พิการสมัยผมพิการใหม่ๆเป็นบุคลคลกึงได้สมรรถภาพตามกฎหมายครับมีเงินในแบงค์สักล้านสิบล้านใช้เองไม่ได้ครับต้องฟ้องศาลหาผู้พิทักษ์ทรัพย์วันนี้คนพิการเรามาไกลแล้วเห็นได้ว่าวันนี้ถ้าเรามีที่ยืนน้องนักข่าวลองดูว่า วันนี้นักกีฬาคนพิการไทยไม่แพ้คนปกติทั่วไปใช่ไหมครับบนความสามารถของพวกเราเท่าที่มีอยู่เราทําชื่อเสียงได้เหมือนคนทั่ว,วไปวันนี้คนตาบอดกําลังจะได้ไปฟุตบอลโลกครับฟุตบอลโลกบอลเ็คนไม่ใช่กำลังจะได้ไปฮะติดหนึ่งในสี่ของโลกครับซึ่งกําลังจะไปแข่งขันฟุตบอลโลกหรือแม้แต่นักกีฬาเราหลายคนก็กสามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้ เพราะนั้นในในความสามารถของคนพิการเนี่ยมันจะบูรณาการสังคมหรือหรือทำเพื่อคนทั้งมวลได้ต้องดูว่าความพิการนั้นๆมีความสามารถอะไรเหลืออยู่บนความพิการนั้นบ้างแล้วพัฒนาความสามารถนั้นๆให้เขาสามารถใช้ในสังคมได้ก็อย่างสรุปแล้วนะคะ คืองานวันคนพิการสากลประจําปี25 6 5ของประเทศไทยนะคะก็อยากจะเรียนเชิญพี่พี่น้องๆ <Okay. S 1> ไม่เฉพาะคนพิการและครอบครัวนะคะอยากจะเรียนเชิญประชาชนทุกคนทั่วไปเลยนะคะให้มาร่วมง,งานนะคะในงานเนี่ยท่านก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆที่คนพิการสามารถทำได้แล้วก็สิ่งต่างๆที่ท่านจะช่วยสนับสนุนให้คนพิการก้าวออกมายืนในสังคมได้อย่างเท่าเทียมงานของเรานะคะจะจัดขึ้นในวันที่1และวันที่2 แต่เอาวันที่1น่าจะเป็นเรื่องของสวัสชาคนพิการวันที่2ซึ่งเป็นงานที่ท่านนายกรัตรีจะไปเปิดคือวันศุกร์ที่2นะคะเวลาสิบนาฬิกาก็ยนเชิญทุกท่านนะคะไปร่วมง,งานของเราได้งานจะจัดขึ้นที่อาคารบีชั้น 1A ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ แล้พบกันนะคะทุกท่านคะ่ะขอบพระคุณค่ะและสำหรับงานวันคนพิการสากลประจำปี2565นะคะจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่1-2ธันวาคมนี้ณศูนย์ราชะการเฉลิมพระเกียรติ80พรรษาถนนแจ้งวัฒนากรุงเทพยังไงคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมมาร่วมง,งานกันเยอะๆนะคะ